พามาเบิ่งต้นไม้ของพ่อครับ พ่อปลูกไว้ ถ้าให้เบิ่งหลายปีแล้วครับ สิบกว่าปีแล้ว ตอนนี้ก็ใหญ่คักแล้วครับ เป็นฮ่ม เป็นเงาให้ลูกให้หลานได้แล้วครับ ต้นสำสาหรือว่าต้นกามปูครับ บ้านเฮาเอิ้นต้นสำสา พ่อลุงเหลิมได้ปลูกไว้ตั้งแต่หลายปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วครับ ลุงเหลิมสิเก็บไว้เป็นฮ่มเป็นเงานะครับ เป็นตัวแทนของพ่อ แต่เถียงนานี่สิได้เฮ็ดใหม่ครับ เถียงนาฮ้างครับ พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่หลายปี กลับมาปีนี้ปลวกกิน พังหมดแล้วครับ ลุงเหลิมว่าสิกลับมาอยู่เพื่อสิ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามฮอยพ่อ ที่ทิ้งมรดกให้ไว้ ตอนนี้พ่อกับแม่ของลุงเหลิมกะ จากไปหมดแล้วครับ นี่คือต้นไม้ของพ่อครับที่พ่อปลูกให้ไว้ตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นเรามาต้นเท่อนิ้วมือพ่อบอกลุงเหลิมว่าที่ปลูกไว้ให้เบิ่งเป็นฮอยตีนฮอยมือ พอลุงเหลิมกลับมาเห็นปีนี้ ก็เป็นฮ่มเป็นเงาให้ลูกได้แล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ก็ต้นไม้ของพ่อปลูกไว้คือกันครับต้นพร้าว แล้วก็ต้นมะม่วงกะหล่อนทองอีกสองต้น ทุกอย่างที่อยู่เถียงนาลุงเหลิมนี่เป็น ฮอยจากมือของพ่อทั้งนั้นครับ วันนี้พ่อลุงเหลิม จากไปแล้วครับ แม่ก็ได้จากไปแล้ว ในความตั้งใจของลุงเหลิม ก็อยากกลับมาพลิกฟื้นผืนแผ่นดินของพ่อ เพื่อให้เป็นที่อยู่ที่ทำกินให้มั่นคงครับ ลุงเหลิมก็ได้เจาะน้ำบาดาลไว้แล้ว ฮกหมดครับ กลายเป็นป่าหญ้าป่าไม้ฮกทึบไปหมด เบิ่งครับพี่น้อง พามาเบิ่งจุดที่ลุงเหลิมเจาะน้ำบาดาลไว้เนาะครับ นี่ครับ ลุงเหลิมได้เจาะไว้ตั้งแต่เดือนเมษานะครับ ปลายเดือนเมษา ทั้งนี้ทั้งนั้นลุงเหลิมสิเฮ็ดสำเร็จหรือบ่ขอกำลังใจจากพี่น้องให้กับลุงเหลิมช่องลุงเหลิมพาลุยในเด้อครับ สวัสดีครับ